สวัสดีค่ะ เพิ่ง อาบน้ำสระผมเสร็จนะ ก็กำลัง เช็ดผมกับพัดลม เช็ดผมนะ แล้วก็เป่าพัดลมให้มันแห้งๆ ปกติเราไม่ค่อยชอบใช้ไดร์นะ เราจะเป่ากับพัดลมนี่แหละ เปิดแบบ แรงๆ แล้วก็เป่า อันนี้ก็ประมาณตี 5แล้วเนาะ เวลาประมาณตี 5พอดีเมื่อกี้ก็นอน คือนอนตอน ประมาณเที่ยงคืนแหละ แล้วก็ ปกติเราจะนอนเกือบเช้าอะนอนไม่ค่อยหลับ แต่คือถ้าเราง่วงนอนปุ๊บเนี่ย เราตั้งใจแล้วว่าถ้าเราง่วงนอนปุ๊บนี่เราก็คือ วางทุกอย่างที่กำลังทำอยู่แล้วเราก็หลับเลย เพราะถ้าเราแบบยังฝืนทำอย่างอื่นต่อนะ อย่างเมื่อกี้อะตอนเราง่วงนอนเรานั่งดูซีรีส์อยู่นะ มันก็กำลังจะจบแล้วแหละ แต่ว่าพอเราง่วงแล้วแบบเราก็เหมือนกับตามันเริ่มลืมไม่ขึ้นแล้วไง ตามันจะปิดแล้วมันง่วงมากเลย เราก็เลย ปิดทีวีไปก่อนนะ แล้วก็ นอนเลย ปิดไฟแล้วก็นอนหลับเลย เพราะว่าเราเคยที่แบบว่าพอมันง่วงมากๆแล้วมันไม่หลับอ่ะ มันไม่หลับทันทีอ่ะ แล้วเราแบบฝืนทำอย่างอื่นต่อนะ ทีนี้แบบตาสว่างเลย ไม่ง่วงเลย ยาวเลยทีนี้ กว่าจะหลับอ่ะยาวเลย เราก็เลยใช้วิธีว่าเราถ้าเราง่วงปุ๊บเนี่ยเราหลับทันทีเลย แต่ถ้าถึงเวลาประมาณ <coughs> ดึกๆแล้วอะถ้าเราไม่ง่วงเราก็จะไม่ฝืนนอนนะ เราเคยแบบว่า คือเราเคยพยายามฝืนนอนนะ ฝืนนอนหลับอะปรากฏมันไม่หลับ ฝืนยังไงมันก็ไม่หลับ เราก็เลยต้องออกไปทำนู่นนี่นั่นให้มันง่วง หาอะไรทำให้มันง่วงแบบ ง่วงมากๆอะถึงหลับ แล้วพอเมื่อกี้เราตื่นขึ้นมานะ นอนไปได้ 3-4 ชั่วโมงมั้ง ปกติพออายุเยอะแล้วมันก็นอนน้อยนะ มันก็เวลานอนเมื่อก่อนมันก็จะนอน 7-8 ชั่วโมงแหละแต่ตอนนี้คือ มาสุดก็6 ชั่วโมงอ่ะ มันไม่ค่อยนอนยาวหรอกอายุเยอะแล้วนะ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับด้วย มีเรื่องให้คิดเยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่ก็ตื่นมาแล้วก็เราก็เลยเข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำเลย คือตอนแรกว่าจะไม่สระผมนะ เพราะว่ามันตี 4อะ อากาศมันยังเย็นนะเราก็เลยไม่ว่าเราไม่ค่อยชอบสระตอนอากาศเย็น เพราะว่าเหมือนกับว่ามันจะชื้นนะ แล้วมันจะแห้งช้าเวลานั้นอะแต่เมื่อกี้มันคันคันหัว คือไม่ได้สระหลายวันแล้วอะไรเงี้ย คืออากาศมันเย็นเราก็ไม่ค่อยสระผมหรอก แล้วก็อยู่ในห้องแอร์ด้วยอะไรก็ไม่ก็นานๆสระทีแล้วก็ไม่ได้สระทุกวันนะ แล้วมันรู้สึกเริ่มคันๆหัวแล้ว แล้วก็หนัง แล้วก็แบบมันก็ผมมันก็เริ่มพันๆกันแล้วติดๆกันแล้วเริ่มไม่เป็นทรงแล้วเราก็เลยเออสระซะหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ย ก็สวัสดีค่ะ15คนกำลังทำอะไรคะฮายสวัสดีค่ะ อันนี้กำลังเป่าผมกับพัดลมนะ เนี่ยกว่าจะแห้งอะนาน ถ้าอากาศร้อนอะ มันจะแห้งเร็ว ก็จะเช็ดๆอย่างเงี้ยแหละ เป่าให้มันแห้งๆแล้วเราก็จะเป่าแบบพวกแบบ คือ หนังศีรษะให้มันแห้งด้วยนะ ไม่ให้มันชื้นนะเพราะว่า ถ้ามันชื้นแล้วบอกมันจะไอ้นี่ สวัสดีค่ะคุณ นัสสุรี กำลัง สระผมเสร็จแล้วก็เพิ่งถามว่าทำอะไรเนอะก็คือสระผมเสร็จแล้วกำลังเป่าผมให้แห้งนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย คือเราต้องเป่าผมให้แห้งก่อนแล้วก็ถึงค่อยทาครีมเพราะว่าถ้าผมมันยังไม่แห้งอ่ะแล้วเราทาครีมแล้วมันจะ ไอ้นี่ไงมันจะเหนอะเหนอะอะไรเงี้ย เราจะเป่าเป่าเป่าคือเช็ดจนแห้งอ่ะเนี่ยเช็ดนี่ก็เปิดพัดลมนะ ปกติเราไลฟ์สดเราไม่ค่อยเปิดพัดลมหรอกแต่ว่าอันนี้เราเป่าผมแห้งก็เช็ดกับพัดลม แต่เราก็เป็นคนไม่ค่อยเนียบนะ ไม่ค่อยเนียบหรอกก็คือ แต่งตัวอะไรไม่ค่อยเนียบอ่ะ เอาแบบว่าตามสบายสบายชิวๆนะ บางทีออกไปไหนก็ไม่ได้แต่งหน้าแบบ ไม่ได้แต่งหน้า คือก็ออกไปไหนก็แค่ทาแป้งอะ แล้วก็คิ้วเขาก็ไม่ค่อยชอบเขียนหรอกแค่ทาแป้งทาเล็บแล้วออกไปเลย คือเอาแบบว่าสะดวกแบบเร็วๆนะเราไม่ค่อย ชอบทำอะไรที่มันแบบ ต้องใช้เวลาทำนานต้องประดิษฐ์ประดอยอะไรเราไม่ค่อยชอบทำอะไรที่แบบมันนานเกินไปอ่ะ ก็เป็นผู้หญิงแบบ เรียบง่ายเนาะ ผมไม่ค่อยเป็นทรงนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสดไม่ได้แต่งหน้านะถ้าไลฟ์สด <coughs> ไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ <coughs> สวัสดีค่ะคุณสมมาตรสวัสดีค่ะคุณยินดีนำเสนอสวัสดีค่ะน่ารักครับสวัสดีค่ะคุณนี้บอกสวยนะสรี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณคนทำนาทำสวนสวัสดีค่ะคุณวิโรจน์หน้าสวนยังสวยอ๋อขอบคุณค่ะ คือมันก็แล้วแต่กล้องด้วยนะแบบ คือบางกล้องอะ บางเครื่องบางรุ่นมันก็ไลฟ์สดสวยนะแต่บางรุ่นนี่ก็ไลฟ์สดแล้วมัน ไม่ค่อยสวยนะเพราะว่า มันแบบมันเห็นชัดเกินไปอะ คือที่มันไม่สวยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ชัดนะแต่ที่มันไม่สวยเนี่ยบางกล้องอ่ะมันเห็นชัดเกิน คือบางทีมันเห็นแบบบางกล้องเนี่ยมันจะเบลอมันเหมือนกับว่ามันจะเบลอให้สวยนะแบบว่าคล้ายๆกับว่า มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะแต่งให้สวยอ่ะบางกล้องนะพอเริ่ม แต่ว่าบางกล้องนี่มันก็คือมันเหมือนกับว่ามันชัดเกินอะ ชัดเกินแบบเห็นริ้วรอยเห็นกะเห็น อะไร เห็นอะไรชัดเกินอะมันก็เลยดูไม่สวยเห็นแบบรอยหมองคล้ำใต้ตาบางทีเราก็นอนดึกเนาะ อะไรเงี้ย แต่บางกล้องมันก็ยังมันเราบางทีเราก็เลือกกล้องนะ กล้องนี้ถ่ายคลิปเรียวกล้องนี้ถ่ายรูป กล้องนี้ถ่ายไลฟ์สดคือมันแต่ละกล้องมันจะแบบ มันจะใช้งานต่างกันนะ ก็สวัสดีค่ะคุณ อะไร <laughs> สวัสดี17คนกำลังทำอะไรอยู่คะนี่ช่วงนี้กี่โมงแล้วนี่ ตีห้า ตีห้าสิบนาที ชาร์จแบตก่อนเครื่องนี้แบตจะหมดแล้ว ไม่ชาร์จแบต เราสังเกตนะถ้าช่วงไหนที่เรา นอนดึกอะนอนเกือบเช้าอะแล้วไปตื่นสายๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราจะเพลีย ไม่มันไม่ค่อยสดชื่นนะอันนี้เป็นความรู้สึกของเรานะแต่ถ้าช่วงวันไหนที่แบบว่า เรานอนประมาณนอนนอน นอนก่อนเที่ยงคืนอะนอนไม่ดึกอะแล้วเราตื่นเช้าอะช่วงเวลาประมาณเนี้ยเรารู้สึกสดชื่นอะ แล้ววันนั้นเราจะรู้สึกว่านี่ความรู้สึกส่วนตัวนะเราจะรู้สึกว่าเราอารมณ์ดีทั้งวันเลย แต่ถ้าช่วงไหนที่เราอดนอนหรืออะไรอย่างเงี้ย เรา อดนอนหรือว่านอนดึกนอนพักผ่อนน้อยอะ <coughs> แล้วบางทีไปนอนตอนเช้าแล้วไปตื่นสายๆอย่างเงี้ย เรารู้สึกแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีอะรู้สึกหงุดหงิด เราคิดว่าการนอนพักผ่อนนี่ก็สำคัญนะ บางช่วงที่เรานอนพักผ่อนแบบน้อยนอนไม่เพียงพออะ มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสดชื่นอะไม่ค่อยร่าเริงอะ <laughs> อืม สวัสดีค่ะ11คน สวัสดีค่ะคุณมูฮัมหมัดสวัสดีค่ะ คุณวิโรจน์ถามว่ามีคนจีบยังนะคะ สวัสดีค่ะบอกชอบสวยน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ ก็สวัสดีค่ะคุณเจรศักดิ์ตื่นเช้าต้องหุงข้าวใส่บาตรนะครับ เราก็ นานๆเราใส่บาตรทีนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้หุงข้าวนะเพราะว่า เราคิดว่ามันเสียเวลา กว่าจะสุกกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะไปซื้อ แล้วก็ที่เขาเตรียมไปแล้วนะ แล้วก็เราก็ใส่บาตรบางทีอะแถวบ้านเราหรือว่าแถวที่ เราจะไปใส่บาตรบางทีเราก็เดินทางไปเลยนะ ไปใส่บาตรตรง <coughs> การเคหะ แห่งชาติอะแถวการ์เด้นอะ ตรงติดบางกะปินะหลายคนคงรู้จักอะนะที่ว่ามันอยู่ตรงข้าม สวนนวมินทร์ภิรมย์อะ มันจะมี2จุดให้ใส่บาตรแล้วตรงนั้นคนใส่กันเยอะมากเลยนะแล้วเขาก็จะเตรียมกับข้าวเป็นเซตๆเลยนะมีข้าวสวยนะแล้วก็มีกับข้าวมีดอกไม้ธูปเทียนมีแบบ ครบทั้งเซตเลยมีขนมหวานอะไรอะไรด้วยนะมีน้ำมีอะไรก็ทำทั้งเซตเลย แล้วก็เขาก็จะ คนบางทีเขาก็ยกเซตไปเลยไงยกเซตแล้วก็ใส่บาตรเลยเงี้ยไม่ต้องแบบ ไปซื้ออันนี้ทีนี้ทีนี้ที บางทีถ้าเราแบบว่า มันก็สะดวกนะแต่บางทีเราก็อยากจะซื้ออย่างอื่นถวายด้วยไงบางทีเราก็ไปซื้อแบบอาหารต่างๆนะ แล้วบางทีเราก็อาจจะแบบพวกซื้อข้าวของเครื่องใช้อะไรถวายไปด้วยใส่บาตรไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็จะไปใส่ที่นั่นบ่อยแต่บางทีเราก็ใส่ที่หน้าบ้านเรานะเพราะว่าหน้าบ้านเราเนี่ยก็อยู่ติดกับวัดบางเตยนะแล้วก็ มีพระมาบิณฑบาตทุกวันเลย แล้วก็คือ ท่านก็อยู่ใกล้ใกล้ เนาะ ใกล้วัดแหละบางทีก็ท่านก็ มาที่นี่เสร็จแล้วท่านก็กลับแล้วเนาะ แล้วก็แต่ท่านก็อาจน่าจะไปเดินหลายที่แหละแต่ว่าหมู่บ้านเราอ่ะจะมีแบบว่า คนที่เขาสูงอายุนะ เขาใส่บาตรทุกวันเลยนะบางคนเขาก็ตื่นมาทำอาหารนะในซอยเราก็มีนะ เราก็อนุโมทนาบุญกับเขารู้สึกยินดีที่เขาเห็นเขาใส่บาตรทุกวันนะบางคนคือเขาก็ศรัทธามากเลยนะ ตื่นมาลุกมาใส่บาตรทุกวันเลยเราเห็นแบบ ก็มีหลายบ้านนะ อย่างของเราก็ไม่ค่อยเราก็ไม่ได้ใส่ทุกวันนะเราก็แบบว่า ใส่บ้างใส่เป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ใช่แบบถึงขนาดที่ว่าเฮ้ยตื่นมา แต่มีแบบว่า ลุกมาแบบว่าทำกับข้าวด้วยนะทำกับข้าวเองแล้วก็มาใส่บาตรเองอ่ะโหอย่างนั้นเราโหเรา อนุโมทนาบุญด้วยนะ เราแบบโห เราคิดว่า เขาก็ศรัทธามากนะแล้วก็ คือมีความพยายามตั้งใจมากเลยนะแล้วเขาก็ แล้วทำอาหารด้วยความประณีตด้วยนะคือเวลาใส่บาตรเนี่ยมันต้องเป็นอาหารที่ประณีตนะ อาหารที่บอกว่าประณีตแล้วก็เป็นทานที่บริสุทธิ์นะ ทานที่บอกว่ามันได้มาด้วยความบริสุทธิ์แล้วทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะแล้วก็ใส่กับ พระสงฆ์ที่ผู้บริสุทธิ์นี่นะแล้วเวลาเราใส่จิตเราก็ยินดีแล้วก็ยินดีหลังจากใส่แล้วเนี่ยโอ้โหนี่ก็คือ ได้บุญสมบูรณ์แบบนะ แล้วเราก็บางทีเราก็เดินไปเราก็มองว่าอาหารเขาใส่อาหารอะไรนะบางทีเขาไม่ได้ไปซื้อนะบางทีอะเขาก็ไปซื้อ ไม่ทันนะบางทีถ้าเขาจะไปซื้อใส่อ่ะมันก็บางทีมันก็ไม่ทันนะบางคนอ่ะเขาก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 5เขาก็แบบเตรียมอาหารไว้แล้วเขาก็หุงข้าวหุงอะไรเพราะว่าเขาจะหุงแบบอาจจะหุงให้ครอบครัวเขา ทานก่อนไปทำงานอยู่แล้วอ่ะไปทำงานหรือไปเรียนหนังสืออยู่แล้วเขาก็เลยถือโอกาสว่าหุงถวายพระไปด้วยเราคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยก็ได้นะแล้วเขาก็ หุงใส่บาตรบางทีเราก็มองเอ๊ะเขาก็ใส่ถาดอย่างสวยนะแล้วก็วางบนเก้าอี้วางบนโต๊ะนะแล้วก็เตรียมรอพระมาแล้วเขาก็แบบนั่งรอนะบางทีก็นั่งรอจนกว่าพระจะมาแต่เขาจะรู้เวลาที่พระมาบิณฑบาตนะเขาจะรู้เวลาแล้วเขาก็ รออ่ะบางทีเขาก็ยืนคุยกันเป็นกลุ่มเลยนะคนที่จะกลุ่มที่เขาจะใส่บาตรอ่ะ มันจะมีหลายบ้านเขาก็ใส่บาตรบางทีเขาก็มายืนคุยรอต่อช่วงรอพระนะเราคิดว่าโอ้โหแบบ ก็เราก็นับถือเลยนะแบบว่าโอ้โหแบบ คือ ทำได้ ขนาดเนี้ยคือเราก็ไม่ทำได้ขนาดนั้นนะที่ว่าจะ ตื่นมาใส่บาตรทุกเช้าแล้วก็มาหุงข้าวมาทำกับข้าวอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ ถึงขนาดนั้นนะอะไรเงี้ยแต่ของเขานี่คือมันมีความรู้สึกว่าถ้ายิ่งพยายามมากอ่ะเหมือนกับว่ามันก็ได้กุศลมากนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น ทรัพย์จำนวนน้อย แต่ว่าถ้าใจเราอะใจอะสำคัญใจอะสำคัญกว่าทรัพย์นะ ถ้าใจเราอะแม้แต่ทรัพย์น้อยนิดอะแต่ว่าใจเราบริสุทธิ์มากๆอย่างเงี้ยใจเราตั้งใจมากๆพยายามที่จะทำมากๆอย่างเงี้ย อันนี้คือได้กุศลมากเลยนะ ของเขาอันนี้ก็คือ น่าจะได้กุศลเยอะแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าโอ้โหตั้งใจมากตื่นมาทุกเช้าเลยเนาะ ใส่บาตรใส่อะไรเงี้ย ก็ตามความเชื่อ พระพุทธศาสนานะคือถ้าเรา หมั่นทำทานอะไรเงี้ย ชาติหน้าเราก็จะได้เกิดมา มีกินมีใช้เนาะแล้วก็ มีกินมีใช้ไง ก็คือเราคิดว่านะคนที่เขาเกิดมาร่ำรวยในชาติเนี้ย เขาก็เท่าที่เราเคยได้ยินเนี่ยนะก็คือว่าเขาก็ทำทานที่มันบริสุทธิ์จริงๆอะ ทำทานมาเยอะอะ ก็คือหมั่นแบบใส่บาตรใส่อะไรเงี้ยที่เขาร่ำรวยมานะแต่ ที่เคยได้ยินก็คือว่าคนที่เกิดมาแล้วยากจนน่ะ ก็คือว่า ก็ไม่ค่อยได้ทำทานไงไม่ค่อยได้บริจาคทานอะไรอาจจะไม่ค่อยได้ใส่บาตรอ่ะ เกิดไปก็อาจจะยากจนอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเหตุตรงนี้นะเพราะฉะนั้นทานมันก็ แล้วก็คนที่เขาเกิดมาร่ำรวยชาติเนี้ยเท่าที่เราเคยได้ยินนะก็คือว่า คือเพราะว่าเขาทำทานที่มันบริสุทธิ์เลยอะทำกับผู้บริสุทธิ์ด้วยอะ บางทีก็ น่าจะเคยทำทานกับพระอรหันต์ด้วยมั้ง เขาเลยเกิดมาเป็นแบบ เศรษฐีอะร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย เขาคงแบบทำบุญมาเยอะไง เราก็เลยคิดว่าคนที่แบบว่า เขาหมั่นใส่บาตรทุกเช้า เขาก็คงเราคิดว่าเขาก็คงแบบ เกิดไปแล้วยังไงอะ เกิดไปชาติหน้าเขาคงมีกินอีกอะ มีกินมีใช้อะ ก็คงแบบว่าไม่ลำบากอะถ้าทำบุญใส่บาตรนะ กับผู้ที่เขาถือศีลบริสุทธิ์นะ ต้องเป็นผู้ที่ถือศีลบริสุทธิ์ด้วยแล้วก็ทานนั้นก็ต้องเห็นผลด้วยให้เขาเห็นผลด้วยนะคือเขาต้องได้รับผล แห่งทานนั้นน่ะ คือเขาต้องรู้สึกว่ามีความสุขกับทานนั้นน่ะอันนั้นแล้วเราก็รู้สึกยินดีนะหลังจากให้ไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็เนี่ยก็บุญสมบูรณ์แบบนะ ผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์ทานที่ให้นี้ก็บริสุทธิ์แล้วก็ จิตใจเขาก็ได้รับผลดีของทานนั้นนะได้รับ ผลที่มีความสุขกับทานนั้นแล้วก็ เราก็มียินดีในที่เราให้ทานไปแล้ว พอยินดีให้ทานไปแล้วก็นั่นแหละบุญก็สมบูรณ์แล้ว แล้วก็ต้องหมั่นทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะไม่ใช่ว่าใส่บาตรแค่ นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วจะให้แบบชาติหน้าเกิดไปร่ำรวยมันก็ ต้องทำสม่ำเสมอทำจนแบบว่าติดเป็นนิสัยเป็นของเราไปเรื่อยนะ เนี่ย ป่านนี้เราคิดว่าหลายคนคงกำลังแถวบ้านเราอ่ะคงกำลังทำกับข้าวแหละหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวถวายพระ เราเห็นบางทีเราก็มองเข้าไปในที่ถาดเขานะมองเข้าไปที่ถาดที่เขาใส่แล้วแบบหุย เขาทำกับข้าวได้แบบปานีตอ่ะ ทำแต่กับข้าวได้น่ากินเลยแหละอะไรเงี้ย ก็ชาติหน้าเขาคง เกิดไปแล้วไม่อดหรอกก็คง มี กินมีใช้แบบนี้แล้วก็คงจะไปทำบุญใส่บาตรต่ออะไรเงี้ยคิดว่าคงเป็นอย่างนั้นแหละคน นะ เพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่านะ บางคนที่เขาออกไปทำงานเช้าๆแล้วเห็นพระเนี่ย เราก็เห็นเขาก็ใส่บาตรกันบ่อยนะบางทีเขาก็หยุดใส่บาตรอะไรเงี้ยเนาะ เพราะบางทีใส่แบบเราถ้าไม่มีเงินไม่มีตังค์เงี้ย ก็แค่ ถ้าจิตเราศรัทธา ใส่แค่อาหารสมมติขนมปัง10 บาทก็ได้ แค่10 บาทอย่างเงี้ยแต่จิตเราต้องถึงนะจิตเราต้องบริสุทธิ์อันนี้ก็กุศลเยอะละ มันไม่เหมือนกับว่าเฮ้ยเราถึงเราจะใส่เป็นพันแต่ถ้าจิตเราแบบไม่ได้อยากจะให้อ่ะ อันนี้ก็บุญน้อยกว่าที่ใส่แค่10 บาทนะใส่แค่10 บาทแหละแต่ว่าจิตแบบโหจิตถึงอ่ะบางคนนะเราเห็นอ่ะเราเคยได้ดูแบบได้อ่านเจอหรืออะไรเงี้ยแหละแล้วแบบเขาเป็นคนยากจนแหละแต่เขาก็หมั่นทำบุญกับพระ เท่าที่เราเคยได้ยินเนี่ยนะมันทำบุญแล้วรู้สึกว่าจะเป็นพระที่ศีลบริสุทธิ์มากๆเลยอะ ต้องเป็นพระที่ศีลบริสุทธิ์ด้วยนะคือแบบ ถือศีลแบบเคร่งครัดเลยนะ หลังจากนั้นเขาก็เป็นแบบ เป็นคนร่ำรวยเป็นอะไรเลยอะ คือ เนี่ย จิตอะแล้วว่าจิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธานอะ จิตอะสำคัญสุด ไม่ว่าจะทำอะไรในจิตสำคัญสุด ทั้งทำความดีและทำความไม่ดีอะจิตนี่สำคัญนะ ถ้าเราทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถ้าเราทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนแต่ว่า เราไม่ได้มีเจตนา อันนั้นก็คือกรรมมันจะลดลงแต่ถ้าเรามีเจตนามากๆเลยนะที่จะทำให้เขาเดือดร้อนอันนั้นกรรมหนัก เหมือนกับกรรมอันนี้คือกรรมไม่ดีนะส่วนกรรมดีเนี่ยถ้าเรามีเจตนาที่จะ ทำให้เขามีความสุขแล้วเรามีความหวังดีปรารถนาดีกับเขามากๆอ่ะ อันนี้กุศลแรงแต่ถ้าเราให้ของเขาไปแต่เราแบบเฮ้ย สักแต่ว่าให้อ่ะแต่ไม่ได้เจตนาจะให้หรอกไม่ได้เจตนาจะช่วยเหลือเขาหรอกให้ไปงั้นๆแหละให้แบบเหมือนถ้าให้แบบเอาหน้าหรืออะไรสร้างภาพเนี่ยนะอันนี้คือกุศลน้อยน้อยมากอ่ะ ถึงแม้ว่าของนั้นจะเป็นของชิ้นใหญ่ของจะแพงนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้มีเจตนาให้อย่างเงี้ยให้แบบว่าสร้างภาพอะไรเงี้ยอันนี้คือกุศลน้อยเลยนะ แต่ถ้าของแค่ไม่กี่บาทอะสมมติว่าของแค่20 บาทอย่างเงี้ยของแค่ไม่เท่าไหร่อะ แต่ว่าเจตนาเราอยากให้จริงๆแต่เรามีแค่นั้นแล้วคนที่ให้อ่ะ เขาอาจจะกำลังอดข้าวมา แล้วแบบ เขาก็เหมือนกับว่าถ้าไม่ได้กินตรงที่เราให้ไปเนี่ยคือเขาก็จะทุกข์มากๆแต่ถ้าเราให้ไปอ่ะแล้วปรากฏว่าเขาพ้นทุกข์ตรงนั้นอ่ะแล้วเขาเกิดพ้นทุกข์อ่ะแล้วเขามีความสุขมากๆอ่ะ อันนั้นก็กุศลแรงเลยนะ คือถ้าผู้รับเขาได้ผลแบบ แล้วเขาได้นำไปใช้ประโยชน์แล้วเขาได้ผลน่ะ โอ้อันนั้นกุศลแรงเลย แต่จิตเราต้องบริสุทธิ์นะจิตเราสำคัญสุดเวลาที่จะทำอะไรไปอ่ะ นี่เราก็เปิดแอร์ด้วยนะเพราะกลางวันอะคือช่วงเนี้ยถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่ถ้าแบบฝนตกทิ้งระยะไปนานแล้วนะทิ้งเวลาไปทิ้งช่วงไปนานแล้วอะ มันก็ร้อนนะ แล้วช่วงปกติเมื่อก่อนช่วงเช้าๆเนี่ยมันจะอากาศมันจะเย็นนะแต่ช่วงเนี้ยเราคิดว่าอากาศมัน ถึงเช้าอากาศมันก็ยังร้อนนะ เหมือนกับว่าโลกเรามันร้อนขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ สวัสดี14คนค่ะสวัสดีค่ะคุณธานินสวัสดีค่ะไม่ได้อ่านชื่อใครไม่เป็นไรนะเพราะว่าบางทีเราอ่านไม่ทันนะเพื่อนๆ เนี่ยนี่เราเปิดแอร์ไปด้วยแล้วก็เปิดพัดลมแล้วก็ <laughs> อันนี้ด้วยนะ ปกติเราก็ไม่ค่อยเปิดแอร์หรอกเวลาเราเพิ่งอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราไม่ค่อยเปิดแอร์หรอกเราประหยัดไงเวลาเพิ่งอาบน้ำสระผมเสร็จแต่ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรคือถึงแม้จะเพิ่งอาบน้ำสระผมเสร็จก็ยังร้อนแล้วก็เหงื่อก็ยังออกอีกนะ ผม เดี๋ยวหยอดน้ำตาเทียมก่อน นี่น้ำตาเทียมนะ พูดถึงเรื่องน้ำตาเทียมนะ น้ำตาเทียมนี่ก็คือว่า เวลาหยอดแล้วเขาก็บอกให้กระพริบกระพริบตาอย่างเงี้ยเนาะ กระพริบตาให้มันนี่ ก็ เมื่อก่อนอะเราหยอดน้ำตาเทียมแล้วแบบว่า คือเราหยอดไม่ถูกวิธีนะ คือเราจะหยอดต่อเมื่อ มันระคายเคืองตาหรือมันแสบตาเราถึงหยอดน้ำตาเทียม แต่พอดีเราไปร้านยา แล้วเภสัชเขาก็เภสัชกรนะเขาก็บอกว่า มันไม่ใช่ว่าหยอดแล้วก็มันไม่ใช่ว่าระคายเคืองแล้วถึงหยอดนะมันควรจะหยอดเพื่อป้องกันไว้ก่อนหยอดแบบบ่อยๆหยอดเป็นช่วงๆเพราะว่าถ้าเรารอให้ปล่อยให้ตามันระคายเคืองก่อนแล้วถึงหยอดเนี่ย มันจะทำให้ตามันแห้งไปก่อนแล้วไงมันก็ไม่ได้เป็นการป้องกันแล้วอะ ถูกป่ะมันก็ทำให้มันก็ส่งผลเสียไปก่อนแล้วอะ ส่งผล คือถ้าเรารอให้มันแห้งแล้วถึงหยอด คือตามันก็แห้งไปแล้วไง มันก็ส่งผลเสียต่อตาไปแล้วอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหยอดป้องกันก่อนที่ตามันจะแห้ง ป้องกันไว้ก่อนเลย หลังจากนั้นก็คือเราคือพอเราตื่นนอนหรืออะไรเนี่ยก่อนที่มันจะแห้งอ่ะเราหยอดไว้ก่อนเลย เพราะว่าถ้าเราไปรอให้มันแห้งแล้วระคายเคืองแล้วหยอดเนี่ย คือมันก็มีผลต่อดวงตาไปแล้วไง นะ เพราะฉะนั้นก็หยอดเคลือบไว้อะแล้วคนที่ใช้โทรศัพท์เยอะๆอ่ะ ก็เราคิดว่าควรจะหยอดน้ำตาเทียม ใช้สายตาเยอะๆใช้อะไรเงี้ยจ้องจอนานๆอ่ะเพราะว่าน้ำตาเทียมนี่คือสำคัญนะน้ำตาเทียมเนี่ย มันก็ไปทำให้ตามันมีเนี่ย บางทีตาที่ตาเราแห้งเพราะว่าน้ำตามันน้อยลงไงเราใช้แบบใช้สายตาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ใช้ดูนู่นดูนี่แล้วทำให้ตาแห้งไงแล้วมันก็ทำให้ตาเราระคายเคืองไง อย่างเราก็เคยไปปรึกษาแบบพยาบาลอย่างเงี้ย เรื่องดวงตานะโรงพยาบาลโทรไปปรึกษาเขานะแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็หยอดน้ำตาเทียมบ่อยนะพยาบาลอ่ะเขาก็ดูแลดวงตาด้วยการหยอดน้ำตาเทียมให้แบบว่ามันมี น้ำตาเทียมอ่ะมันก็สามารถหยอดได้บ่อยๆเขาบอกว่าสามารถหยอดได้บ่อยๆเพราะว่ามันมีคือมันเหมือนน้ำตาเราแหละมันเหมือนน้ำตาทำเหมือนเป็นน้ำตาธรรมชาติเราเลย แล้วก็มันควรจะต้องหยอดเพื่อป้องกันดวงตาบ่อยๆให้ดวงตามันมีอะไรหล่อลื่นนะหล่อเลี้ยงบ่อยๆอ่ะ เพราะว่าดวงตาเราเนี่ยมันควรจะต้องมีน้ำตาหล่อเลี้ยงบ่อยๆไงหล่อลื่นดวงตาบ่อยๆมันจะได้ไม่แห้งเพราะว่าถ้ามันแห้งบ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกระคายเคืองอ่ะระคายเคืองแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีผลอย่างอื่นด้วยไง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำตาเทียมนี่ก็ถ้าคนที่ใช้โทรศัพท์บ่อยควรจะหยอดนะน้ำตาเทียม มันก็เหมือนกับว่า เราก็หยอดตอนนี้เราก็หยอดวันละหลายหลายครั้งเลยน้ำตาเทียมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เราก็จะเลือกซื้อที่มันประเภทที่มันไม่ได้ใส่สารกันเสียอะไรเงี้ยนะ แต่มันราคามันค่อนข้างจะสูงอะ่ะเพราะเราใช้ที่มันใส่สารกันเสียไม่ได้เรารู้สึกว่าหยอดแล้วมันจะรู้สึกแสบๆนะเราก็เลยใช้อะไรที่มันไม่ดีไง มันจะมีรุ่นที่ว่าไม่ได้ใส่สารกันเสียอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีรุ่นที่แบบว่าน้ำตาเทียมที่แบบว่า คือ อยู่ได้นานอะความหนืดของมันความอะไรของมันอะมันจะอยู่ได้นานบางตัวแต่บางตัวมันก็แป๊บเดียวมันก็ตาก็เริ่มแห้งอีกแล้ว มันอยู่ได้แป๊บเดียวแต่บางตัวเนี่ยหยอดแล้วมันจะอยู่ได้นานไงมันจะเคลือบได้นานอะ แล้วก็ใช้ตัวนั้นแหละแต่ราคามันจะค่อนข้างสูงแหละ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ กำลังจะ ทาไอ้นี่ละทาครีมละผมเริ่มแห้งแล้วอะไรเงี้ย สวัสดีนะคะ